สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปที่วิหารเซียนนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปแก้ปีชงนะคะ ปีระกา 100% นะคะ ตรงนี้จะเป็นทางไปวิหารเซียนนะคะ แว้นมอเตอร์ไซค์ไปแดดแรงมากๆ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เราก็จะหาที่จอดรถนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นวิหารเซียนนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ เข้าวิหารเซียนนะคะ คนละ 50 บาท
วันนี้มาวิหารเซียนนะคะ มาแก้ชง อันนี้เป็นบัตรค่าเข้านะคะ คนละเท่าไหร่คนละ50 บาท
ตรงนี้จะเป็นทางเข้าวิหารเซียนนะคะ เราก็นำตั๋วให้พี่สอหอได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะคะว่าเราแก้ปีชงนะคะ ควรจะซื้อชุดแบบไหนนะคะ เราซื้อชุดแบบชุดใหญ่เลยนะคะ 490 บาท จากนั้นก็จะเขียนชื่อลงในกระดาษสีแดงนะคะ เสร็จแล้วก็นำถาดผลไม้ไปวางไว้ก่อนนะคะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำตลอดนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะคะ เสร็จแล้วเราจะมาขอพรนะคะ กระดาษสีเขียวนะคะ เป็นกระดาษเอาไว้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวเรานะคะ ปัดตั้งแต่หัวลงไปที่เท้านะคะ 13 ครั้ง จากนั้นก็จะมาเติมน้ำมันเทียนนะคะ ก็จะมีตู้ให้รับบริจาคนะคะ จะมีรูปปั้นมากมายนะคะ ด้านนอก ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าอาคารที่เราจะเข้าไปดูรูปปั้นด้านในนะคะ ด้านในใหญ่มากๆเลยนะคะ มีรูปปั้นมากมายเลย
ข้างในใหญ่มากเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นชั้น2นะคะ เดินขึ้นมาก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ สามารถไหว้ขอพรได้นะคะ ด้านนอกนะคะ โซนชั้น2นะคะ แดดแรงมากๆ ขออนุญาตไม่เดินไปนะคะ
อากาศร้อนมากเลยนะคะ ที่วิหารเซียนแต่สวยมากเลยนะคะเหงื่อแตก ใหญ่ใหญ่มาก
ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ยังถ่ายไม่หมดเลยนะคะ สำหรับอุ้มเองเคยไปครั้งแรกนะคะ ครั้งนี้ครั้งแรก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษ ที่เราบูชามานะคะ มาเผา ตรงจุดบริเวณที่เขาให้เผานะคะ ด้านนอกอาคารค่ะ เผาให้หมดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปซื้ออาหารปลานะคะ ไปให้ปลานะคะ มีจุดที่ให้อาหารปลานะคะ
ต่อไปเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะไหนน้ำมาผม
ตรงนี้ก็จะเป็น มีร้านอาหาร ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านน้ำนะคะ ร่มรื่นมากๆนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ ปลาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน
อันนี้แหละ พี่ไม่ต้องทำอะไร ดูดิ โอม โอ้โหทำไมปลาไป เอาก็ตัวทำไมไม่ ว่ายไปตรงอื่นบ้างล่ะลูก นู่นไป ลูกเอ้ย คือปลาเลย แล้วคน ที่รักโยนดีๆ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ ตรงนี้จะเป็นเขาชีจันทร์นะคะ ด้านฝั่งนู้นจะเป็นพัทยานะคะ วิหารเซียนตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ จบทริปวันนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตทานข้าวแล้วก็กลับแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ